สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีม่ถูกทุกคนนะพี่น้องมาพบกับออนเซนเกอร์พี่น้องเลกาครับใคบายดีบายดีก่อนเช้าอิงอิงพี่น้องเมือีนี้ฉันไม่เห็นยังไงบอกเอฟซีก่อนเอจไม่ทำอย่างนั้นเบาเอาแล้ว อาตบารดีอ้าวเนี่เราจะคนนี้ไปทางลังลังพัก,ออกนี่พี่น้องไม,ม่นุ่มวันนี้พ้องกินแรงคือวันนี้พี่น้องลีดลีดงัวสียางลีดงัวนะนั่พี่น้อกจีบเลยรีดง,งัวะรีดงัว บายดีกินนเยอวัสดีพี่น้องน้องมินโนมูนิลีนมีงัวลีดงัวพี่น้องคอ้ก๊ันนี้โอ้คนกลกล้วเลยอะทั้งสองสาออนสองศูนย์มอนิปีงลีนพี่น้องกระกักสดใหม่ล่างแล้วเป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเพี่น้อง มาเนี่ยครับสีหันเพื่อมักเออมักก่อนจังย่างสุแซ่บร้นห้อนมาเนี่ยพักนี่ยโบแมนจูพี่น้องคิดว่าพักอะไรโบช่วยจูลิ่นโบแมนเน๊จยางก่อนย่างก่อนป้งก่อนพี่น้องแหม่มสุกก่อนลิ่นนั่นอืมมันกัดซ้ำละก็กินได้อยายุในนิดๆบัวไหวลิ่มบัวไหวบัวบินสองริ่มน่ะชามมึงดูาคาเท่าวอะไรอันนี้ สองลิ้นน okay. ี่ประมาณสองยปลายกับสามร้อยไม่ใช่ย0กับสามร้อยบาททยสามร้อยบาทเซนเตเกือบเนเกือบแสนเนาะแล้วก็มีพักพี่เนาะมีพักพักสระแลวก็สระที่หอปีกแล้ว่อ่อนมากักไพักไข่ทอง ມັກກິນແຮງແຮງເພນນດລສດລັສະນນນກກນິນນ

ก็น้ำมันหอยพี่น้องเรต้องเราจะไปตองใส่กับกระเทียมพอนะเอามักนี่พีนนพ่น้องเพินพ่น,น,นมาร์กย่อยแล้วเพิ่นเล่ตันพี่น้องหมดแ้อ่าร้าอยตัวนี้เป็นนาที่ของซาออลนเลมาดจะไปไปโยกปนกุ่งแก้วแบบนี้ ระหว่างตรงเตียงพี่น้องอ้ยมันโูกว่าก็ยังเยียเป็นอาทีออนได้แบบนี้ได้นี่ฮัตติชัยนี้ก่อนกระซ่ากระซ่ามันจ่อโกนได้เป็นแบบไหวข้างขึ้นแบบเวลาอ่ะมันจะโบ๋ไหมอ่ะเวลาปีมันจะโบ๋ไหมวัยนี่น้องไปโอ้มากแล้วเนาะนาทีออนได้อย่าก ลูกไบร์อ้อย่างไร,ไรงลีีนี่เรยกไ้อหนีก็ฮเฝ้าไปนนาะวินาทีเฝนะ้านะบันเนาะฝ้าบโเฝ้ามันใหม่เด้ ม่ไทยถับปีงีเพื่อใหม่นะพวกระไดได้ดนี่ต้องกินแรงพี่น้องเมือน,นี้นะก็ได้นี่แล้วเนาะลีนงูอะชุดพันพราะเนย,ยโอ้พันสื่อแถวพันสือนส่อประมาณสามร้อยพี่น้องสามร้อยบาทเนาะเป็นเงินเหล่ากับประมาณเก้าสิบเก้าสิบปันกีบเก้าสิบหักประมาณเก้าสิบปลายพันนี่เลยพี่น้อง ลอยหนึ่งลอยหนึ่งเดือนนี้ลอยเงินลอยหนึ่งเงินลอยบาทก็คือเป็นเงินลาวกะประมาณสามสิบสองพันกีบเนาะพี่น้องเป็นเงินลาวพี่น้องมีนาทีผาเอาไก่ชุบเลยไก่ชุบเลยต่ทานหีือก็พี่นอ้องจะว่าทานแบบนั่นแหละทานเลิฟคอยละใส่ทาน นักนะคืออย่างเัินมือเมื่อแหลวพี่น้องฟาวฟาลฟาฟาลาองกินบวกฟาลละหม่พี่น้องถามวายโย่คน,คน,คน,นยอยันนี้มงินไปสื่อ,องเงินเสียคนอื่นทุกคนเห็นน้ำจิม้มออนกระสิเป็นคนเบิงโตกแต่ก็นำมาใสน้อง

เห็ดเจวเห็ดเจหอซอยกหอมอันนี้คือเพียนะขี่เพียะใพรกโรบีตุบีต้งบีก็เพียเนกันตงบีก็เพียนกัพี่นะือคงเจวชื่อ้นกับเจวคม เสียงกะสีด่างน้อยหนึ่งนะพี่น้องข้าเจ้าเห็ดหวกันกระดูกสางพี่น้องมันไป<า>เพียงเ,ยเขาเห็ดหัว กุ้งไ้กอนเพิ่มเป็น,นวนิดนึงอ,นอยครเกลือพร้อม,อมจัดจา้าเลยนะอมล้ำหอมล้ำหอมโรยพี่เ,อเนอ,อนะ ชิมชิมโอเคระเบาขึ้นคลคาคับดีพี่น้องเจียวอะน้ำจิ้มง่ายง่ายอุ้ยแมงวันแมงวันยำหอนกับเยลซี่ร้ายๆเนาะดีพี่น้องซุกยูบ้าวะไรื่ลงอะไรสักหนึ่เอาว่าซุกแล้วเหรอวะเลื่องอเลยปีนซุกตายหลินมันสีหยามเนาะอืมสวย ชิมเลยชิมในตอนนึงนี่คนสอยนี่คนสีสีไเนาะไม่หาบเลยคือเส็จอืม่ไปโอ้คุณจัดจาน số quân cho anh làm ạ Bên giật kinh Thử chờ chứ ngồi Mất <laughs> <laughs> thân ý lễ

กินข้าวพี่น้องเด้อข้วันเดอพี่น้องเด้อยงเล่นกินข้าวนอกบ้านเด้เมือนี้มาวเอ้ยอากาศแยมแงมากเย็เย็นเเด้อี

วนแงไว้หายถนแบงไว้หายต้า่บกินก่อนับไปเจ้าอุซาแบงไว้หายนเป็นนั้าเต้องกินแก้แ่งปิงสีเออปิงลิ่นนี่กินตอนม่มาได้กิชะอดีไมั

Những điểm ghen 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 nó ghen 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 เนี <Es> in ่ยโค้ดอ่อาห้ดนี่เขาส่งเอซีเอออ่าๆนี่เอสซีบ้งนี่ลูกอ๋อเอซีเป็นทจับนีลูกเรืองกินข้าวง่ายไหมเอซีเนี่ยเอซีเป็นที่จับจับนี่ลูกไปเออมาเล่นข้าวหรือไม่ กินเขาแค่นั้นเลต้กินที่นี้เลยไ่กินทค่น,ทนั้นครบสองสาวดี ยาสตรีมยาสตรีมยาเห็ดน้องเอ้าเออกลัวอะไรนะตั้งแสบคม่เกี่ป่ะไม่ถอดฝาไม่ถาเขียวไม่ถาเขียวเฮานี่นี่มากครับไม่ถากเขียวเหรอตั้งยัดตั้งยัดนี่เหนื่อยเลยโอ้ยนี่เหนื่อยได้เลยโอ้ยโอ้ยงงต้มนี่น้องต้มไข่แห้งแทบ ส่ไ่่อ๋อองยั่ไหอ่ต้มไ่ด้แบบต้มไข่เลยไ่า่ไแม่ฮะมามกบวปมาหบ้วนไหยาไ่ยกินมวงกรางดเนาะบ้วงพวงอันจับว่าบายมาแก็มหนักกั

bên chân mực đấy, mày nói mực kiểu không anh mới là đơn năng bỏ tốt.

มันดีใจแหละเขาเปิดิก็เป็นทรั้งแรกชีวิตคุยกันลยทำอย่างนันด่วนน่าใจห่ือแล้วยังบอกแ่นคกาอจคิวมนเงจกจกน่าเนหาอจกคิ้ดูมันเองเนี่ยโอ้ยังเคินอยู่ตอนนี้กำลังกินได้เคิน เล็ตักหนึ่ก้อนมืแดงอันท้ายมืแดงกเลยเคิ่นเลยอาจเนี้ยกับเมื่อตัวนี้นนนแล้วพี่น้อ,อ,อ,ง,องเนาะจากก็แรกก็แท้เนอร์บายบายพี่น้องสบายดี